สวัสดีค่ะ แอดมาลงฮานอยให้ไวหน่อยนะคะ วันนี้ฮานอยแนวทางวันที่สิบนะคะ แอดขอเน้นเน้นวิ่งลูดนะคะ เน้นเน้นวิ่งลูดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ รวยปังกันไหมคะฮานอยแนวทางวันที่สิบเก้านะคะ แอดให้ปังปังตรงๆไปเลยนะคะสองนอยนะคะ เข้าปังปังสองนอยค่ะ นอยพิเศษออกห้าเจ็ดสี่ นอยปกติออกศูนย์เก้าสามนะคะ เน้นเน้นเข้าตรงๆเลยนะคะ ที่แอดจับคู่ให้นะคะ มาดูแนวทางวันที่สิบกันเลยค่ะ แนวทางวันที่สิบนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มี แอดขอเน้นเน้นวิ่งลูดนะคะ เน้นเน้นวิ่งลูดหนึ่งกับสามนะคะฮานอยวันที่สิบนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเน้นตัวฟันตัวจับคู่ตัวเน้นเน้นที่แอดวงให้นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าจะออกฮานอยอะไรหรือออกตัวไหนนะคะ แอดลงให้ก็แค่แนวทาง ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่แนวทางนะคะ ดีกว่าเราไปเล่นมั่วๆเล่นจับ เล่นมั่วเล่นเดาไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ แอดจับเน้นๆให้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ เพราะว่าฮานอยแอดเข้าตรงๆ เข้าตรงๆเน้นๆ เข้าสามนอยสองนอยเนี่ยมาสามสี่วันติดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะ แอดเน้นๆนะคะหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะคะเก้าศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์นะคะ นี่คือตัวเน้นตัวฟันนะคะ มาดูกันค่ะเก้าคู่นะคะหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสามเก้าหนึ่งเก้าศูนย์สามสามสามหนึ่งสามศูนย์นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ แอดลงให้ก็แค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คนไหนตามคนไหนกดไลค์กดติดตามก็ขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้รวยขอให้ปังนะคะ ใครเข้ามาดูไม่กดไลค์ไม่มีน้ำใจแอดก็ไม่ว่านะคะ ขอให้ปังๆเหมือนกันนะคะ ขอให้รวยขอให้เฮงๆนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง YouTube เก้าเก้า แอ พี พารวยค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะเฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ